พี่น้องมามากินหมูบักนาว สูตรคุณยายทำเอง สูตรคุณยายเองค่ะ หมูมะนาว ผักยั่วๆ มีคะน้ากับถั่วพู
โอ้
แซ่บแซ่บ
ใช่อยู่นำเพื่อนกันยัง
แซ่บแซ่บเด็กน้อง พี่น้องป้องไป ตักให้คุณยายค่ะ คุณยายมาอยู่นำ อ้วนคักๆมีแต่แนวกิน
แต่แนวกิน
สายป่วนไปไหนสายป่วน
สายป่วนเล่นรถไฟ
สายป่วนเล่นรถไฟอยู่หน้าบ้านค่ะ สายป่วนได้รถไฟแล้วมึงว่าซ่ายังเดินรถไฟ
แต่เป็นบ้าจังคือจะไปกินเนาะ แต่เป็นบ้าจังคือจะไปกินเนาะ
ดูทีวี
มาแล้วมาแล้วสายป่วน
มาแล้วสายป่วนมาแล้วสายป่วนมาสวัสดีครับก่อน
อยากดูทีวี
อยู่ไหนลูกอยู่ไหนมาสวัสดีครับก่อน
ดูทีวีดูทีวี
มาดูทีวี
อืม เอาเข้าเปิดให้
เดี๋ยวพ่อไปเปิดให้ มาสวัสดีครับก่อน
ไม่เอ้ย
โอ้มาดูแล้ว มาสวัสดีครับก่อน
ด่าอะไรมาด่าอุชี่อะไรมา
สายป่วนหล่อยากหนักพี่น้อง ขี้ดื้อขี้มึน แต่ละมื้อหาแต่แนวกิน
ร้านสาวนั่นคิดหาแต่นั่นสิแซ่บ
แต่ละมื้อนอนคิดหาแต่แนวกิน แต่สิกินหยังแต่ละมื้อละเว้น
คนกับป่า หมดแล้วหน่อย ปลาเบิดยังเกิด
เดี๋ยวใส่กล่องข้างหลังให้ฉัน คนกันเลยเด้อ
อะไร
ปลา
งามมันเป็น
มันก็แซ่บแล้ว
อืม
มาทางงอเสร็จนี่เลย
บักนาวแซ่บๆครับ
ขนาด ข้างน้ำไม่ค่อยกรอบอะ ร้อนแข็งเลย หมดแล้ว จานบักใหญ่พี่น้อง กินสี่คนก็สิบ่เบิด กินสี่คนยังจะไม่หมด หมดแล้ว จานบักใหญ่พี่น้อง กินสี่คนก็สิบ่เบิด กินสี่คนยังจะไม่หมด สายป่วนมาอีกแล้ว
กินกุ้ง
สวัสดีครับก่อนกุ้งอยู่ไหนลูกไม่มีกุ้ง
กินปลา
เอาปลาลูกไหม เดี๋ยวเอาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นโต
เอาสายป่วนสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับก่อนลูก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อนแล้ว
สวัสดี FC
เอาคนเก่งเด้อคนเก่ง
ฮัลโหล
สวัสดี FC ก่อนสวัสดีครับ
ฮัลโหล
FC
สวัสดีครับเฮ้ยแบมเปิดใส่แบมเปิดสายป่วนไม่ใส่กางเกง
อืม
หมัมปลาสายป่วนหมัมปลาครับ นั่งลง นั่งลงไหม
นักออก
ระวังล้ม
หาผัก
ภูมิกินโชว์กินผักเหรอ
คุณกินผักไหม คุณกินผักโชว์ เอาลูกอ่ะ
หมูเผ็ด
อันนี้เป็นหมูลูกมันเผ็ด
ภูมิกินผักโชว์เลย กินผักโชว์
กินผัก
ลูกยาผักอันไหน
อันนี้
มันเผ็ดนะผักในนี้มันเผ็ดครับ
มันเผ็ดลูก ไม่กินได้ กินโชว์กินผักโชว์
เดี๋ยวแม่จิ้มให้
กินผักโชว์ FC เลย
คุณชอบกินเผ็ดๆครับ น่ะเห็นไหมไม่เผ็ดก็ไม่กิน
ภูมิ ชอบกินผักครับน้องภูมิ
อร่อยเยี่ยมจริงๆครับเยี่ยมจริงๆเยี่ยมครับเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆ
เก่งมากเลยน้องภูมิชอบกินผัก
คุณเยี่ยมเพิ่น เออสีกระแดเลย
เยี่ยมเก่งมากครับ
เอากินไหม
ภูมิชอบกินผักครับ
จิ้มไหมจิ้มเลยลูกจิ้มเลย
โอ้ย
จิ้มเลยโอ้ยเก่ง โอ้เพอ
เผ็ดไหมล่ะจะเผ็ดไหมล่ะ
เก่งไม่เผ็ด
ภูมิอ่ะ
ไม่เผ็ดมาก กินได้ เออเก่งจัง อร่อยไหมครับ อร่อยอร่อย อร่อยมากครับ อร่อยมากครับ
กินนะกิน
จิ้มหน่อยเอาหมดเลยเอาหมดเลยเอาใหม่ เอาหมดเลยเดี๋ยวแม่เอาใหม่ให้ เห็นไหม
ยังไม่มี
ปากแดงแล้วไม่เผ็ด
ยังไม่เผ็ด
ปากรูปแดงแล้วนะ
ภูมิยังไม่เผ็ดเหรอ
ก้านอยู่ข้างบนบ่ เป็นยอดแบบใบอ่อนๆไง ไม่มีเลยเหรอ
ไปซื้อหน้าน้ำพ่อใหญ่นั่นอีกที ไปสองรอบ
อันหมดเลย
เก่งมากภูมิกินผัก
ใบมันว่าแต่พัดใส่เขาแซ่บ
อร่อยจังอร่อยไหมครับ
กินผักเก่งมากเลยครับน้องภูมิ
กระเทียม
ผักอร่อยเหรอ
หอมกินมือเฮา
น้องภูมิกินผักอร่อยนะครับ
อร่อย แล้วลูกก็กิน
หืม
พี่เขาก็กิน
ลูกก็กินยายก็กิน
หมู
กินหมดทุกคน
ผมก็กิน
อร่อย
กัดกินผักด้วยลูกอย่าดูดกินแต่น้ำ
อร่อยไหม
เอาหมดก่อนเอาหมดก่อนเขาเอาใบใหม่ให้ เคี้ยวหมดก่อนครับ อ๋อเข้าปากหมดเลยเอาเข้าปากหมดเลย เคี้ยวหมดเลยเก่งเก่งเก่ง เคี้ยวหมดเลย รอบใหม่
กินผัก
อร่อยครับ ผมกินโชว์
ภูมิกินผักเยี่ยมมาก
ผมกินผักโชว์
กิน
จิ้มเลยลูก หมดแล้ว เก่งจัง โชว์น้องภูมิโชว์ด้วยเหรอลูกโชว์ด้วย
เยี่ยมมากกินผัก
เยี่ยม
ภูมิกินผักครับเก่งมากครับ
เยี่ยมจริงๆ
เด็กๆดูนะครับ
กัดกินเลย กัดกินเลยไม่ต้องดูดกินแล้วเยี่ยมจริง
ครับ เด็กๆดูน้องภูมิกินผักนะครับ
เออ
ผักอร่อยมีวิตามินครับ
มันจะเป็นบ้าเผาเป็นบ้าเผา
เยี่ยมก่อน
เยี่ยม
คน
เยี่ยม
เยี่ยมจริงๆ
เยี่ยมมาก ไหนลูก ไหน ดูตุนเหรอ
เอากินให้หมดก่อน
ให้มันแดงมันแดง
โอ้
นั่นปาก
แดง
มันเผ็ดมันเผ็ด
มันแดงมันแดงปากมันแดงแล้ว
น้องภูมิเผ็ด
เห็นไหมเห็นแล้วเห็นไหมบอกแล้วไม่เชื่อ
น้องภูมิเผ็ดแล้วขอกินน้ำหน่อยนะครับ ภูมิเผ็ดแล้วไม่ต้อง
ขอกินน้ำนมเปรี้ยว
อ๋อ
เอาน้ำนมเปรี้ยว
มากินน้ำนมเปรี้ยว
ภูมิกินนมเปรี้ยวเหรอ
กินน้ำเปล่าลูกก่อน
กินน้ำเปล่าก่อน
นมเปรี้ยวมันเผ็ดต้องกินน้ำเปล่าก่อน
กินน้ำเปรี้ยวกินน้ำเปรี้ยว
ขอกินน้ำนมเปรี้ยวหน่อย
น้องภูมิเผ็ดแล้วครับ ผักจิ้มนะ ผักจิ้มหมูมะนาว
แม่งกินจนถึงว่าขวด
พอแล้วเอากินน้ำก่อนกินน้ำด้วย ไปกินอีก กินอีกไหม ไม่ต้องจิ้มก็ได้กินผักเฉยๆ
ยังแดงแดงอยู่
กี่นาทีแล้ว
มันแดงๆอยู่
จะส่งได้ไหม
แดงแล้ว
ฮะ
กี่นาทีละ
แดงแล้ว
ก็เมื่อกี้ได้ไง
พอกินน้ำเปรี้ยวนี้ กินน้ำเปรี้ยวนี้ก็
พี่ก็มาตัดไม่ใช่เหรอ
กินน้ำเปรี้ยว
เดี๋ยวแม่เอาให้
แดงแดง
เสร็จแล้วลูกปากแดงเลย
พอยัง
พอแล้ว
พอแล้วหายแดงยัง
แดงแดงแล้ว
ไปไหน ไปไหนโอ้รถไฟวิ่งอยู่คนเดียวเหรอลูก
แม่
หมดแล้วพอแล้วเหรอ ไปดูรถไฟไป
มือ
ฮะ ล้างมือ
กินเบิดแล้วกู แม่ต้มไทยด้วยกล้วยต้มนะ
มันติดฟัน
มันนี่กินผู้เดียวสิเบิดดีเหรอ
ต้มอีก
เป็นยังก็ต้องต้มเนาะ มันเสียบ
ถ้วยหนึ่ง
มันก็แน่น
ถ้วยหนึ่ง
นึ่งเราก็ได้ต้มก็ได้มันแซ่บ
เอาแล้วเหมือน ก็แบบชิ
อืม กล้วยบนเชื่อเข้ากันหนึ่งมันก็มาพาหมดก็พริกลงน้ำตาลลง หนึ่งแล้วก่อน มันต้องแข็งมันต้องเสด็จนั่น ใช่
ไม่
หายา
หายาของ มันบอกรถวิ่งหายายนะ มาแล้วหายายแล้วหายายแล้ว หายายแล้วครับ หายายแล้วครับ
อย่าลบอย่ามาซ้อน
โอ้
ไม่ได้
ชนยายเลย โอ้ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ย
มันวิ่งคันเดียวมันไปเร็วนะลูก ไหนรถไฟน้องภูมิมาโชว์สิ มาโชว์ FC สิ ไม่เห็นเลย
โอ้ยโอ้ยจับโจ้ไหม
ไม่เห็นเลยอ๋อ แล้วก็
จับโจ้ไหม
ทานหมดอีกแล้ว เอามันรู้ป่ะทำก็ทำมันร้อนไม่ค่อยไป เอาภูมิมากินปลาก่อน
ต้องไปกินปลาด้วย
มากินปลาด้วยมาเก่งจังเลย
รถไฟกินปลาด้วย
รถไฟไม่กินรถไฟกินไม่เป็น เดี๋ยวน้องภูมินี่แหละ
กินเลย
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวช่วย ไปปากก่อน อิ่มแล้วพี่น้อง สายพันธุ์ย่านแล้ว อิ่มแล้วจ้า น้องภูมิมาลา FC กันเหรอ
อะไรสิ
หืม
บ๊ายบาย FC
อืม บาย FC เหรอ
สี
FC บ๊ายบายครับ
อะไรครับ
ฝากกดไลค์
อะไร
กดแชร์
โอเค
กด Subscribe ให้สายป่วนด้วยนะครับ
ครับ
บ๊ายบายครับ
ครับ
กดปิดนะพี่บ๊ายบาย
บ๊ายบาย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ